มานั่งนี่เลยมานี่เลย
นี่เลยจ้ะ แล้วก็ นี่เลยนะ นี่ ยิ้มสวัสดี นี่ห้องนะ เดี๋ยวข้างบนค่อยไปทำ EP 2นะจ๊ะ ว้าว ว้าวมากอะค่ะ โอเคแป๊บนึงนะคะ นี่เลยเป็นห้องน้ำแบบไม่สวยเนาะไม่สวย ไปเดี๋ยวเราไปทัวร์หลังบ้านกันดีกว่า สวัสดีครับเบลนี่สวัสดีพี่ๆก่อนสวัสดีครับพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ เป็นเปลี่ยนใหม่เนาะ สวัสดี เบลนี่พี่ไข่ถ่ายคลิปอยู่ โอเคเห็นกันนะจ๊ะทุกคน ดูกันเยอะๆหน่อยนะ เดี๋ยวไม่มีตังค์ จ่ายค่า เรียน จ่ายค่า จ่ายนะ โอเคเห็นแล้วนะจ๊ะ ต้องขออภัยนะจ๊ะที่ไม่เห็นหน้านะ ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำ EP 2เสร็จแล้วเดี๋ยวมาเล่น มาถ่ายคลิปกันในนี่เฮาส์ให้ดูด้วยนะจ๊ะ
เฮ้ยเบลพอยัง
ยัง นี่ก็เป็นห้องครัว เล็กๆน้อยๆ นะจ๊ะ อันนี้เป็นที่ทำงานของแม่นะ นี่เป็น ของ นะจ๊ะ นี่ด้วย อ่ะนี่ทีวีจะมาอวดนี่ทีวี49 นิ้ว
อีกแล้วพูดไปแล้วอันนั้นน่ะ ที่อวดน่ะ ไม่เอาลูก ไม่ต้องไปเน้นหรอกทีวีแค่นั้นพอแล้ว
ไอทีวีเล็กๆ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอแค่นี้นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแหละกระโดด subscribe ด้วยไอ้ยา